ไปเนาะเข้าไปชมบรรยากาศเบิ่งนักห้องเพิ่นน้ำกันจักเล็กจักน้อยกะ
ห้องสดเด้พี่น้องเอ้ย
นั่นแหละบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ห้องสดมื้อนี้
เจ้าสาวนี่เนาะ เจ้าสาวเจ้าบ่าวพี่น้องเอ้ย มาบ่ทันจะเห็นแต่รูป <laughs> เนาะ เอาพุ่นละเข้าไปใน ถ่ายรูปก็ได้ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ไปเนาะ ป้าดพี่น้องเอ้ย โมเมนต์เพิ่น แห่เคยแห่หยังเรียบร้อยแล้วบ่จักหรอกอันนี้เนาะ อ่าเพิ่นนัดเพิ่นหมายนี่เก้าโมงพี่น้องเอ้ยเก้าโมงตรง ตอนนี้มันสิเที่ยงปลายแล้วตอนนี้เนาะ ป้าดพี่น้องเอ้ยเอ้า อาจจะแห่เคยแห่ไพ่เรียบร้อยแล้วล่ะตามบ่เสียงเบิ่งนี่พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าในงานนี่น่าจะยังอ่าม่วนซื่นโฮแซวกันอยู่ดอกเนาะ อ่ายังมีเสียงรำเสียงเพลงอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เลยเอาพี่น้องเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ่ว่าจะอยู่ภายใน และก็ต่างประเทศพี่น้องเนาะเข้ามาพบมาเจอกับบ่เชียงพี่น้องเนาะบ่เชียง มาแสดงความยินดีกับทาง อ่า งานผูกคอต่อแขนพี่น้องเนาะเป็นลูกของทางในบ้าน ของในบ้านของอ่าทางอ่าพ่อว่านไอ้น้อยเนาะอยู่บ้านหลงม่อนนี่แหละพี่น้องเอ้ย เลยมื้อนี้ก็มานี่แหละพี่น้อย มาสุดขาวหมดเลยเนาะอ่ารถกะขาว ขาวเบิดที่พี่น้อยผ่านนุกย่างนุกกะย่างขาวมื้อนี้ อ่าโธ่เนาะ โดยอ่ะก็อันนี้ก็สิเป็นบ้านของทางผู้ใหญ่ใจบุญเนาะอ่า เอฟ ซี แล้วก็ทางทีมงานเฮาฮู้เคยกันดีพี่น้อย อ่าเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของทาง อ่าพ่อ พ่อสุขสวรรค์แล้วก็ทางแม่แก้วพรหมเกตพร้อมด้วยครอบครัวเพิ่นพี่น้องเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ถือว่าได้รับเกียรติทางบ่เสียงก็มา อ่าแสดงความยินดีกับทางงานนี่เป็นงานบุตรลูกสาวของทาง อ่าพ่อวาดพี่น้องเนาะได้ซองมาแล้วพี่น้องเอ้ย โดยอ่ะบ่เสียงก็ อ่าถือโอกาสนี้เด้อเนาะมื้อเช้านี้ก็ทางแม่แก้ว อ่าโทรติดต่อมาพี่น้องเอ้ยเพิ่นได้รับได้ชม อ่าว่าบ่เสียงจะทำบุญบ้านบ่ซั่นพี่น้องเอ้ย อ่าสร้างอ่าบุญบ้านแต่ละปีนะพี่น้องบ่เสียงเฮ็ดอยู่แล้วเนาะพอดีทั้งแม่เพิ่นได้รับได้ชมก็เด้ออ่าผากคณะปัจจัยเนาะเป็นเงินจำนวนหนึ่งร้อยลอนพี่น้องเอ้ยให้ทางบ่เสียง ไว้ อ่าซื้อต่างๆนี่เนาะบ่เสียงก็เลยจัดแจงซื้อเป็น อ่ากับข้าวกับน้ำอาหารการกินอ่าเป็นมักไม้มักตอกพี่น้องเอ้ยเนาะเพื่อนำส่วนนี้ อ่าให้ถวายทางพระอ่าภิกษุสงฆ์เฮาอ่าสันเพลนะพี่น้องเนาะจังใดก็สาธุอนุโมทนาบุญในครั้งนี้เด้อสำหรับทางพ่อสุข สวรรค์และกระทั่งแม่แก้วพรหมเกตเนาะจังใดก็ขอให้บุญนำค้ำสู่ อ่าสำหรับสุขภาพก็ขอให้แข็งแรง ตลอดปีและตลอดไปเด้อเนาะสาธุพี่น้องเนาะเอาเดี๋ยวรอเบิ่งน้ำกันทีมงานบัดนี้พี่น้องเอ้ย บ่เชียงเข้ามาก่อนหมู่อีกเนาะ กับทางบ่บุญสารวัตรทางทีมงานกำลังตามมาพี่น้องเอ้ยเบิ่งน้ำกันว่าสิมีอ่าว่าสิมีไผแน่ตามมาพี่น้องเอ้ยเนาะ อาจสิเป็นชุดขาวจังซี่บ่จักเนาะนกกระย่างขาวนี่แหละพี่น้องเอ้ย เอาเนาะพี่น้องเอ้ยรอลุ้นรอชมไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเนาะ อืมเอาบัดนี้พี่น้องเอ้ย อ่าทางบ่บุญ ว้าสุดสีขาวคือกันเสื้อนี่พี่น้องเอ้ย
มันสิบ่ขาวแต่บ่เสี่ยงเลย
มันสีแดงเลยบัดนี้เนาะ
แดงแล้วบาดนี้ เอา
โอ้ย
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ กำลังรอถ่าทีมงานสิเข้าไปงานแต่งงานดองอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะกำลังทีมงานเรากำลัง
เลย
อ่าตามกันเข้ามาอยู่ทางบ่เสี่ยงบ่บุญกะ
กำลังตามเขามาเนาะ
โดย
โอ้นี่เด้มาแล้วโอ้บุญ
เฮ้ย
สีขาว
เอาเลย
เห็นบ่
โมเมนต์โมเมนต์
อ๋อวีโวนี่บ่แม่นนี่เนาะ
วีโววีโวกับบิโก้
วีโก้กับ
อ๋อดีแม็กอีซู
อืมบ่แม่นเนาะ
เออ
อ่า
รถลายซ้ำบัดนี้พี่น้องเพิ่นมาแต่
อืม
ดองกำลังจะไปดองกำลังจะมาดองเนาะ
แม่น
การสัญจรไปไปมาเนาะ พี่น้องเอ้ย
เพิ่นบางแขกบางนาท่านเพิ่นก็น่าจะกลับกันแล้วนี่เนาะ
โดย
โอ้เบิ่งได้รถได้ให้เพิ่นไปก่อนเนาะ อ่าโอเคเนาะ
โอ้กำลังไปได้นี่
อ๋อ เนาะ
โอ้
อื
เป็นคนผู้จบผู้งามมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ม อืม
ห่วย หาขอลบอ่า
ที่ฝุ่นก่อนไปยังนี่เนาะ
คนก่อนไปยังนี่เนาะอยู่เฮือนเพิ่นนี่เนาะ
โอ้
ไปไป
เพิ่งสับพี่น้องระหว่างรอทีมงาน อ่าสิเข้าไปอ่า ก่อนนี่ก็ อ่าจักสิจังใดได้พี่น้องเอ้ยย่านได้เนาะรอให้มาอ่าพร้อมหน้าพร้อมตาก่อน อ่าระหว่างรอเข้ามาลิ้นน้ำทั้งไม่ตู้กับล้าน้อยก่อนเนาะผู้ อ่า อ่าถือว่าบ้านเพิ่นอยู่นะปากทางเลยพี่น้องเอ้ยบ้านเพิ่นซาน
บายดีเด้อแม่เด้อ
<laughs>
บายดีเด้อพ่อเด้อ
อ้าผู้ทางน้อยๆเฮ็ดเกี้ยวหยังล่ะนี่ฮะ ฮะ จะไปเกาะหยังอันนี้นะ ปาโธ
ก็นั่ง
อ่า
แน่
ลบอยู่ต้นกกม่วงเนาะ
แม่นแหละ
อืม
กำลังสิเป็นหมากแล้วนี่พี่น้องเอ้ย
อืมกำลังเป็นเขาก็เป็นดอกเลย
บ่ เอาแม่บ่ได้ไปงานดองบ่ซะ
อืม
อันยังบ่ได้ไป
ยังบ่ได้ไปบ่
มาหักออกมาจากงานดองในบ้านนี่ตอนนี้ยังบ่ได้ไป
อ๋อแสดงว่าหลายงานในมื้อนี้เนาะ
โอ้ยหลายงานมันบ่ได้เว้า
มีคล้ายๆว่า อ่ามีมี มีสองงานบ่อยู่บ้านนี่ไหม
ชอง ชองงานนี่จะว่าเพิ่นเห็นระบบอาหารเลิกแล้วนี่
อ๋อ
โดย
ตัวนี้ก็จะเลิกเลยยังกินกันอยู่ฮะ
ห่วยมันสิบ่ปวดแขนปวดข้างซะบ่บาดนี้เนาะ
เออ
มา
หลายงานโพดพี่น้องเอ้ย
<laughs>
เว้าแล้ว
<laughs>
โดย
เงินนั่นแหละซอยหมู่
อ่า
แม่นนั่นแหละเนาะ
ไอ้ทองเนาะ
ซอยแล้วซอย
เออ
เออมาหาแล้วก็ฮอดมือ
อ่าซอยแล้วพี่น้อยเนาะบัตรเพิ่นบัตรโตเนาะเพิ่นเว้ากัน
โดย
อ่า
แรงเวลาจะอยู่ไปซอย
เพราะว่า อ่ายามเฮามีลูกมีเต้าจังซี่เฮาไปหาเพิ่นเนาะ
แม่แล้ว
อ่าต่างคนต่างซอยกันหั้นนะเพิ่นเนาะนะ
นั่นแหละ
ก็เลยขออนุญาตแม่มาลบขี้ฝุ่นอยู่ในนี่เด้อ
อืม
ถ้าหมู่พวกมาก็สิเข้าไปพร้อมกัน
แม่แล้ว
อื
เออ
มาก็มาพักมาเช้าคือว่าเฮ็ดต้มผมม่วงเจ้านี่คือเย็นจ้อยๆคักแท้
ม เป็นมากๆเลยเด้นี่เนาะ
นี่บ่เชียง
ป้อมหยังนี่
ถ้าใส่ผักนั่นนึง
บ่ โดยสบายดีเด้อพ่อเด้อ
<laughs>
อันป้อมม่วงไข่บ่นี่น่ะ
ม่วงให้เปิ้ล
ม่วงแอปเปิ้ล
ม่วงแอปเปิ้ล
ม่วงใหญ่นะบ่
อ๋อโธ่
เอ อม่วงสักปั้นได้บ่เชียง
ใหญ่เด้นี่เนาะ
ตัวนั้นบอกม่วงอันนั้น
ซ้ำพี่เด้นี่เนาะ
ม่วงไอ้เดี๋ยวเสวยตัวนั้นทำเป็นมา
อื
อื
มเลยได้
ม
อ๋อไอ้แม่นเฮือนซานพอแล้วเนาะ
เออ
เออ
เงิน
อืม
อานั่งอยู่
โดยโดยพอ
โดยโดยเจ้า
<laughs>
อ๋อ
มาอันนั้นบ่
โดย
โดยมามางานอันเพิ่นนี่แหละพ่ออันแม่
โอ
งานทางพ่อบ้านนี่แหละ
้ เออ
อ่าผูกคอต่อแขน
เออ
มานำกันหลายคนอยู่ถามเพิ่นก่อน
มานำกันหลายคนแต่ว่าเฮามามาถ่าก่อน
เออ
อ่าเพิ่นกำลังตามมา
มาแต่ไส
มาแต่เซโน
โอ้ เออ
<laughs>
บ้านโคกใหญ่
เออ
เคยไปอยู่บ่แม่
ฮะ
บ้านโคกใหญ่เคยได้ยินบ่
บ่เคยได้ยิน
อ๋อ
เออบ่เคยได้ยินเลยจังว่าอันนั้นค่ะ
อืม
อ่าขึ้นอยู่กับเมืองอุทุมพร
อืม เออแม่นแล้ว
แขวงสะหวันนะเขตเนาะ
อัน ลูกแม่ก็มีอยู่สิโนค่ะ
อื
อืม
อยู่เมืองชุมพรคือกัน
ม
โดย
อืม
<laughs>
อืมลูกเขยลูกสาวนะฮะ
อืม
โดย
อืมลูกเขยนี่ก็อันเป็นท่านหมอ
โอ
เอออยู่อันนั้นแหละ
้
อื
อยู่ในสิโนนั่นแหละ
ม โดย
เออแล้วมาดองนี้
โดยเพิ่น
โอ้ยังบ่ได้เข้าไปยังถามหมู่
ยังอยู่แม่ อ่ารอทางทีมงานก่อนหมู่คู่ก่อนเดี๋ยวเพิ่นตามมา
โดย
โอ
อ่าไปนำกันหลายคนจังม่วนอ่าย่างเข้าคนสองคนนี่ก็อยู่
้
มันอยาก
อืม
แอวแบบนึงได้เนาะ อ่า
<laughs> อ้าวลีแหละ
อ่า
อันนี้ลูกบ่แม่หรือหลาน
หลาน
อ๋อ
เอ้ยลูกก็ได้แล้วอันนั้นเลยเป็นอันนั้น หลาน
ลูกลูกแม่เพิ่นพ่อ
ลูกชาย
อ่าลูกพ่อแม่เพิ่นไปไสจ้ะพ่อแม่เพิ่น
อยู่กรุงเทพ
เอ้าเพิ่นไป
อื
อืม
หาเงินอยู่ไทยพู้นบ่
เออแม่แหละ
มไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยเนาะ
เออไปหาเงินอยู่ไทยแล้วก็
อ่าได้อยู่นำแม่ตู้
อยู่นำแม่
ฝากหลานให้เลี้ยง
แม่แหละ
อื
ฝากลูกให้เลี้ยงนำแม่
ม
เออ
อ่าอ้ายน้องกันบ่น่ะ
<laughs> เป็นอ้ายน้องบ่
เอออันคุณน่ะเป็นเอื้อยคุณนี่เป็นน้อง
อ๋อ
อ่าคุณอาหาร
อ่าเอื้อยกับน้องเนาะ
เขา เขาโรงเรียนหันอยู่ปห้า
อืมเรียนเก่งอยู่เด้เนาะ
อันนี้อันคุณนี่ค่ะ เออคุณหากับปสอง
เลย
คุณน้อย
โดยโดย <laughs> อ่าเที่ยงเนี่ยเพิ่นอาจจะแห่เคยแห่หยังเรียบร้อยแล้วนี่เนาะแม่เนาะ
โอ้ยยันแล้วแล้วนี่แล้วแล้ว
อ่า
ยันแห่แล้วแล้วเพิ่นยังอันน่ะกันอยู่หั่น
อ่าแต่ว่าเพิ่นยัง อ่ายังต้อนรับยังม่วนซื่นอยู่เนาะในการ
ม่วนชื่น เออเออยังหับแขกหับคนอยู่
โอ้ดนตรีห้องสดได้นี่เนาะอื
เออ
ม
<laughs>
โดยโดยบ่ไปฟ้อนบ่แม่ บ่ไปฮ้อนแอวจักบาทบ่
อืมบ่เคยไปบ่เคยอันนั้นเออไปอยู่บ่เคยผ่อนคือชายหมู่
เออ
<laughs>
<laughs> โอ้
แค่นี้แต่เพื่อนแค่ทางแม่กันเนาะ
อืม
เอออันอันนี้ว่าอันดงมอน แม่คนคำเถา
อ๋อมาแต่บ้าน
ครับ
บ้านคำเฒ่าเนาะ
เอออันนี้หันคนดงมอน
เออ
นี่บ้านคำเถาอันนี้เอาออกมาอยู่นี่ออกมาอยู่นี่อันนั้นที่ดินที่ร่อนอยู่นี่
โดยโดย
อืม
อืม โดยโดย
อยู่กันจักคนแม่ในเฮือนคือเงียบแต่เนาะมีสองล้านนี่บ่
เอา อืม
เอออันช่องร้านนี่แล้วฮะอันนั้นกับร้านผู้นึง
อืม
ลูกเต้าก็มีแต่นี้เบิดไปอยู่อยู่ไทยเบิดหาเงินเออแล้วลูกสาวผู้หนึ่งอยู่นำแล้วก็อยู่ไร่อยู่นาบ่ได้เข้ามาทางกันนา
โดยหาเงินอยู่ไทยเบิดเลยเนาะ เออ
โอ
เออเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยง
้ โดย
งัวควายอยู่พุ่นแหละแล้วบ่เข้ามาบ้าน เออเป็นเวียกจะเข้ามา
อ้าเนาะมึงเนี่ยแบ้วอันแบ้หิวน้ำ
อืมอืมกินน้ำค่ะกินน้ำ
อืมเนาะ เอาซะเนาะออกไปน่าจะมาแล้วบัดนี้ทีมงานเฮาเนาะ
โดยโดยโดย
โอ้พี่น้องเอ้ย
คุณหมอยว่าว่าเสียง
เออ
อ่าขี้ฝุ่นเนาะเสื้อขาวนี่แรงจึ้งครึ่งไปเลยนี่
อุ่นแต่ <laughs>
ป้าโทษพี่น้องเอ้ยบาดนี่
แล้วมา
อืม
มาแบบอันนั้นนะแบบเป็นอันนั้นกันนะ รู้ว่าอะไรว่างาน
โดยเพิ่นอันดาทั้ง พ่อเพิ่นฮู้ทั้งทีมงานชุมเฮา
โอ้
โดย เพิ่นได้ให้อันช่องบัตรเชิญ
เออ อันครบเพิ่นก็เป็นพ่อบ้านเด้
โดย
เออเพิ่นเป็นพ่อบ้านลูกพ่อบ้านกินดองก็ได้
โดย โดยเจ้า
เออเพิ่นนี่เพิ่นไปฮอดเนาะ
โดยเอาสาเฮาออกไปข้างนอกกันเด้อแม่เด้อ
เออ เออโดยโดยโดย
ป้าปะป้าบุญเนาะเจ้าว่าเพิ่น
โดย
อ่าตามมาแล้วไปชักฉาไปก็เลยแม่เด้ออยู่ดีแม่แห้งเจ้าแม่โดยโดย
เออสาธุละเออสาธุ
<laughs>
อืม
เนาะ ใช้บาทนี่
ถูกมั้ย
อืมพี่น้องเอ้ยเนาะ ใส่เด้พี่น้องเอ้ย เออมาแล้วพี่น้องเอ้ย นกกระย่างขาว เก้าศูนย์ห้าสี่ รถไผนี่
บาบุญมันป่า
ประบูนวันป้าบ่ อ๋อคันนั้นบ่แม่นคันน่ะเนาะ
แม่
โอ้รถเพิ่นไดอืม
คนแงงออกมาเนาะ
อืม อืม โอ้ย สบายดีพ่อ
สบายดี เพื่อหาเก่ากันมา
อ่า กำลังตามมาพ่อ <laughs> ขออนุญาตได้มามามาเช่าบ่ได้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเข้าไปเด้อพ่อเด้อ โดยโดยโดย ห่วยเพิ่นให้ได้ไดพี่น้องเอ้ย
เจ้าภาพได้เจ้าภาพคนไหน
เจ้าภาพเพิ่น ว่าแล้วเนาะ อ่านัดเก้าโมงหมดจนเที่ยงกว่าได้ยังว่า โอ้ ตายแล้วนี่ว่าเวนพี่น้องเอ้ยในบ้านบ้านนี้เพิ่นสิเอาใจจักหน่อยได้อืมแต่พี่ใจโยพี่น้องเอ้ย
ยากแท้
อืมมาเบิ่งก่อนมานำกันจะคนใส่ชุดชื่อเชียร์ยังนี่ โอ้ยเห็นว่าน้ำมันลายก็ลาย
ยากแท้
พูดเลยนี่
สบายดี
โอ้บ่กล้าเปิดบ่
สบายดีพี่น้อง
โอ้
ใช่นะ
โธ่ เอ้าตกใจเบิด
<laughs>
ตัวคนเล็กไม่ใช้พี่น้องเลย้
โอ
สบายดีพี่น้องเอ้ย
ยเขามาถ่าชั่วโมงหนึงเลย
คือเต็มยศได้พวกเจ้า
เห็นอยู่ได้ใช่คือเก่าหันแล้ว
เก่าแล้วพร้อมเสิร์ฟ
ธรรมดาข่อย
เออ
พร้อมเสิร์ฟได้
บ่
แม่น
เพิ่นให้อะไรกินนี่รถในบ้านได้กินนี่
บ่มันว่าได้น่ะ
นัดเก้าโมงยังโว้ยเพิ่นว่า
เที่ยงสิ
เที่ยงกว่าแล้วเราอะ
เจ้าคือเฮาก็มาแล้วว่ะ
นะ
สบายเลย
เออ
ข่อยหิวข้าวแห้งให้ข่อยตอนนี้
นี่เราจะให้เข้าบ่บัดนี้
เออ จากแล้ว
ไปไปไปแล้วว่ะ ไปไปไปแล้วว่ะ
ไปไปไปนี่ที่บ่
เขาในไหนเขาใน
เข้าในเข้าในเมื่อไรเมื่อ
<laughs> อย่าทำไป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 
เอาเนาะจังน้อยจังนั่นพี่น้องเอ้ย
เลย
มานำกัน
นัดกันเข้าพร้อมกัน
โดยโดยโดย
โดย อ่ะมา
มาทางอ่า
หาหกหนึ่ง
ทัน ทันหมอตัวนี้เนาะ
หกหนึ่งสามสามนี่ทางแพทย์หมอนี่พี่น้องเอ้ย หน่วยหน่วยกู้ภัย
โอ้ด็อกด็อกเตอร์เนาะอันนี้ด็อกเตอร์
อ่าแม่นนี่เหรอ แพทย์หมอ
โอ้ยสบาย
สบายดีเด้
ด็อกเตอร์พี่น้องเอ้ย
อ
ด็อกเตอร์เนาะ
มันเด็ดมันน่าที่ลองมึงดูฮะ
ฮะ นะ
ลองมึงดูลองมึงหน่อยหนึง
อืมใช่ค่ะบบุญเจ้าใช่เบิ่งจะว่าเป็นแพทย์จัก
ลองลองดูลองมึงดูลองดูรับตาเขานั่นจึงใช่นะ เออ
เอาดีๆได้
โอ้แจ้งเนาะ
อันนี้แว่นตัดได้นี่เนาะ
ตัดไหน
ผ่านบริเวณแว่นคือเฮาใส่ได้
<laughs> ยังเป็นลม
สิล่ม
โอ้แห้งบ่ได้พี่น้องเอ้ย
บินบ่
วินแห้งอีหลีมันแบบ
บ่ ใช้บ้านเพิ่นอยู่ใช้ว่าเชียงไงนี่
เข้าไปอีกจักหน่อยประมาณห้าสิบเมตร
อ๋อข่อยลืมข่อยลืมนี่ได้ข่อยลืมมาโมเมนต์งานลืมมางานแต่งโมเมนต์มื้อนี้
ห้าสิบเมตร เออ
อืม
เจ้าเบิ่งข่อยแต่งตัวบ่ได้เว้ยเจ้า
ข้อยก็ ก็บ่ธรรมดาบ่หยัง
เออ
ได้อยู่
โอ้เจ้ายังใช้ผ้าบงผ้าใบอยู่ได้ข่อยใช้ดาวเทียมได้ข่อยมาได้
ได้ โอ
เฮ้ยนะ
้
ยังว่าอยู่เพิ่นแชร์เข้างานเพิ่นอยู่ว่าอย่างเงี้ย
แค่ดอกคนเบิ่งทั้งเทิงก็พอแหละ
เธอก็บ่เงี้ยเธอก็จะ นึกว่าจะเป็นเท็จชวนเฮ็ดให้
ว่า
เออ
เออแต่ก็เนาะถ้าทางทีมงานอีกยังทางบ่เตียงเนาะ
แม่น
เสียงบ่ดีบ่ยาว
เตียงบ่ดีบ่ยาว
บ่ตูน
ทางบ่ตูน
อาจารย์ลาวมาบ่ที่เห็น
อาจารย์เล่าอาจารย์เล่าออกไปแล้ว
ว่าเมื่อแล้วทางอาจารย์ลาว
ลูกเราบ่อยู่
อ่าลูกบ่อยู่ว่าซั่น
เราเอาเมียมานำบ่
แม่น
อ่า
เอาลูกมานำน่ะลูกเรา
เอาลูกเต้ามานำ
แม่น
มาที่เฮียนเฮ็ดบ่
เพิ่นก็เลย
งานแต่ง
อ่าแบบว่าเด็กน้อยเพิ่นบ่ฮู้แบบซี่อยู่แล้วนะแบบคล้ายๆว่างานแบบซี่เพิ่นบ่ค่อยมักอยู่แล้วมันมันวุ่นวาย ง่ายๆซะพี่น้อย เด็กน้อยเด้องี่เง่าเพิ่นเมื่อก่อนทางอาจารย์ลาว เออเจ้าเนาะ
รถไฟบ่เย็นรถบ่เชียงก็เย็นคือกันแหละ
<laughs> เอาหักแพงกันหอมหอมแก้มกันนะ
โอ้คุณก็ใช้ผ้าใบมาบ่น่ะ นี่จะข่อยผู้เดียวนี้มื้อนี้ใส่เกือบแตะมาเนาะ
เดี๋ยวคือคนเมาแท้นี่
แพะนี่เอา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  บางไหนรถมาข้างหลังนะ
อย่าได้บ่เสียงในช็อตนะ
เออ เอาเนาะพี่น้องเอ้ย
เหยียบคอตายบ่
อันน่ะ มามา มางานเพิ่นก่อนแหละจังออกไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่า
แม่น
อ่า
เนี่ยก็มาแบบธรรมดานะพี่น้องเพราะว่ามาส่งซองแล้วก็
ธรรมดาเนาะ เออ
ไป
มาส่งซองมาแสดงความยินดีกับ
ครับ
โดยครูบาสาว
ทาง อ่าบ่าวสาวเพิ่นน่ะก็เฮาก็สิพากันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานออกไปคือเก่าคือเดิม
แม่น
เนาะ เอายังรออีกทางบ่เตียง บ่ดีพี่น้องเอ้ยตามมาเนาะทางบ่จันนี่จะว่า มาพร้อมด้วยครอบครัวบ่จักบ่จันกันเนาะ
บ่อันนี้บ่แน่ใจทางลุงจันทร์เนาะน่าจะ
อืม
เราเราพาน้องเอ๋แล้วมาบ้านนะ
อืมพาครอบครัว
มาครอบครัวกะมาทางนี้ก่อนนะ
อืม อืมก็
เออแม่นแล้วเนาะ
ก็บ้านอยู่นี่เด้เนาะบ้านมะขามเฒ่า
บ้านเราอยู่อันนี้ ทำเฒ่า
ขามเฒ่าขามเหี่ยวพี่น้อง
เออมะขามเฒ่าขามเหี่ยวเนาะคันสิเว้ากะ
บ่ได้บ่เชียงเฮ้ย
เออ
ผมกกกระตึงอยู่เลย
มันก็กระตึงกันเบ่งอยู่เด้เนาะ
โอ้หวานที่ช่วยผมกกก็ได้
เออ เฮาซะพี่น้องเอ้ย โอ้ยจังน้อยเนาะเข้าไปล่ำคนล่ำใดนี่ก็บ่กล้าได้
โอ้ย
เนาะให้เรามาพร้อมกันก่อนได้เนาะ
ไปก่อนนะไป
อืม เอาเอาในใดเฮาบัดนี้ไปก่อนบ่
เออว่าซั่นนะบ่เชียงเจ้าหน้าที่ก็ตามมา
อ่ามันเวลานี่มันบ่ได้รอท่าไปได้พี่น้องเอ้ย
อันนี้มาดิหั่นน่ะ เลิกเลิกมาไปนั่นน่ะ
ไผน่ะ
ดูดีโว่บ่
วีโว่บ่
เออไอ้รถทีมงานคือบ่มีดีโว่น่ะ ทีมงานเฮาบ่
ตู้จันพี่น้องเอ้ย
ประตูจันบ่
ตู้จันบ่
ว่าจะว่าจะโจทย์บ่
ตู้จัน ว่าจะจด
หกห้าเก้าเก้า อ่ารถอ่าทางบ่จันไปหน่อยเนาะอันนี้เพิ่นยืมรถทางพ่อเฒ่ามา อ่าแล่นก่อน อ่ารถเราขายออกแล้วพี่น้องยังบ่ทันได้ อ่าเปิดตัวงานใหม่อยู่ เอ้ยข่อยถ่าได้หึงอยู่นี่ได้นี่
อ๋อมาก่อนบ้านก่อนเมืองแท
ก่อน้บ้านก่อนเมืองมาช้างคือนัดเก้าโมงบ่ายโมงยังบ่มาอยู่
เออ
พามาเฮสีมาบ่นี่นะ
เออ
แม่น
ไป
ม่วนเต็มหลังรถนึงอะอายเพิ่น
ไปใช้บัตรนี่
ว่าสิพามากินเบิดครอบครัวโดดคิดไปคิดมาโดด อายเพิ่นบัดนี้
อืม
ซองซองเดียวใส่ห้าสิบพันหนึ่งโดด ถิ่มลงพุ่นเมื่อกี้นี่ข้างทางไปให้เพิ่นนั่งท่าอยู่พุ่นว่ะ
เตะโคก
เออคิดว่าสิเอามากินอยู่พี่เมื่อกี้นี่
อืม เอาซะเนาะ ไปเข้าไปก่อนบ่หรือว่าจังได
แล้วบ่เตียงยังบ่มาบ่
อืมกันว่าท่านี่ก็ สิเฮิงเติบอยู่เพิ่นยังอยู่ปตทอยู่
ไหนเรามาได้ได้กินนี่เห็นอยู่ อยู่โค้งอันตรายนี่กินนี่
อืม
โค้งอันตรายอยู่อันดักสถานีสูงๆนี่
แม่นบ่อ๋อนี่บ่
เอออยู่แยกไปเก้งกอก
อ๋อใครดอกสามฮอดแล้วซะเนาะ
มาแล้วค่ะแป๊บนึง
เออป้าป้าซะเนาะ
โอ้ย
ไปพอดีแล้วพี่น้องเอ้ย เออ ไปพี่น้องเอ้ย
คันนี้ก็แม่นบ่
โดยเอามาพี่น้องเอ้ยลงหาทุ่งไร่ทุ่งนา
ไป ไปไปไปมันป่า ฮะ บุญโอ้
โดย อ่ะสบายดีแล้วพอเด้อ <laughs> ทิมรถอะไรเนาะ
สบายดี บ่ อย่าเราเห็น
บ่เป็นหยังฮอดมือฮอดงามเนาะ
มันเมาแล้วมันเมาแล้วสิว่ากันแหละ
อ่า โอ้ยมาบ่ฮอดบ่ทวงบ่ทันเวลาเพิ่นแห่ช้ำพี่น้องเอ้ยขอโทษเด้อพ่อเด้อ
โดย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 เป็นยัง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 
โดย
เออเอา
อ่าตอนนี้ทั้งเจ้าสาวกับเจ้าบ่าวนี่บ่ได้อยู่บ่พ่อ
บ่ได้อยู่แล้วเพราะว่าเพิ่นไปสักคืนแล้ว
อืม
นี่ถ้าเขาไปเขาไปเอาบรรยากาศที่ว่างามๆอยู่นี่ก็ได้
โดย
อันนี้ฮะ
เอาสาวเนาะพี่น้องมาบ่ทวงบ่ทันช้ำเนาะให้ทั้งทายทำให้พี่น้องเบิ่ง อ่าเจ้าสาวเจ้าบ่าวเนาะว่าเพิ่นแต่งตัวจังไดรถโอ้ยบ่ทันช้ำเพิ่นเมื่อเฮือน อ่าแม่ย่าเลย
เมื่อมันยาแล้ว
อ่าเพราะว่าเพิ่น สู้ไพ่มือเฮือนเนาะพ่อเนาะ
แม่แล้วสุภาพมาเฮือน
โอ้ โดย อ่ะเดี๋ยวตามมาเนาะทั้งบบุญแล้วก็ทั้งลุงเฮิม
ลุงเฮิมกะ
เนี่ยพอมาแล้วลุงลุงเฮิมเนาะ
ผมมา
เอาสะเนาะพี่น้อยมาบ่ทงบ่ทันมีแต่ว่า
เอา เอาเข่าไปก่อนจะไปไป
อ่าไป อ่าเชิญแล้วก็
ไปเชิญเชิญเชิญเขาไหน
โดย
เชิญเชิญเขาไปตอนเลยอันไหนเอ้ย อ่าโอ้ยเห็นออกเป็นเต้นไอ้ซุกไอ้ซุกว่าสีได้ปอดซุกก็จะได้บอลติ๊บนางแหละ
<laughs>
นั่นน่ะนะ
โดย ทางบ่เตียงมาได้พี่น้อง
ลงรถนะลงรถนะเดี๋ยวข้าหัวห้าหัวเลยพอ
บิดอยู่บิดอยู่มาเลยมาเลย
เออ
มาเลย พูดละไปจอดอยู่มุมเลี้ยงกันพูดละ
ได้ไปเด้อ ทีมงานใหญ่ ทีมงานใหญ่มา
ก็บ่ใหญ่ไปไหนแล้ว
สุดยอดสุดยอดสุดยอดเลย
<laughs> บ่
จอดนี่ก็ได้บ่นี่ ได้ได้หมดได้หมด เอาเลยตามใจติดสมัครเลย ดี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  อันนี้ก็ พอยากมากันดีวะ
ทางบ่เนี้ย โดยบ่ดีบ่ยาว
มาแล้วก่อน ลงแน่หมูลงลงลงได้ลงได้บ่
<laughs> เออเอาพี่น้องเอ้ย จอดรถจอดล่างก่อนเนาะแล้วจังพากันเข้าไปในพุ่นบัดนี้พี่น้องเอ้ย อืม
บิดบิดบิดมาเลย
ค่อยๆ มาเลย <laughs>
จอดแล้วจอดที่นั้นเดินก็บกว้าง ผมแล้วบ่ได้เต้นมากั้งให้รถเจ้า
ไปเนาะมาบ่ทันเจ้าบ่าวเจ้าสาวเพิ่นเมื่อเฮือนหอเพิ่นเลย เมื่ออยู่เฮือนย่าเลย
อยู่พุ่นละจะขึ้นพุ่นละ มีท้องจะไปถ่ายจะขึ้นกับหน้ามันมีอะไรยูทูบเบอร์
โดย
นะ
อืม
ขึ้นส่งมาเนี่ย
ใช้บ่จัด
เจ้า อ่ะสบายดี
<laughs> อ๋อ
โดยโอ้ยเนาะ มีแต่คนเม็ดตาดำเนาะ
แม่น
ใส่บ่ยาวเพิ่นมาแล้วบ่บ่ยาว
อยู่ข้างหลังพุ่นเนาะ
เด้ผู้
ไปเนาะเข้าไปชมบรรยากาศเบิ่งนักห้องเพิ่นน้ำกันจักเล็กจักน้อยกะ
ห้องสดได้พี่น้องเอ้ย
นั่นแหละบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ห้องสดมื้อนี้
เนาะม่วนม่วนม่วนพี่น้องเอ้ย
งานยิ่งใหญ่เด้นี่พี่น้องเอ้ย
เออ แม่น
ข่อยแต่งตัวธรรมดาธรรมดา อันนี้ก็ให้ก็สิออกไปสวนไปให้
<laughs>
บ่
อ่ะไปเนาะเอ้ย เจ้าสาวนี่เนาะ เจ้าสาวเจ้าบ่าวพี่น้องเอ้ย มาบ่ทันจะเห็นแต่รูป <laughs> เนาะ เอาพุ่นละเข้าไปในพุ่นบัดนี่ โอ้ยน้อย โอ้ยสบายดีเด้อ ถ่ายรูปก็ได้เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ไปเนาะ เอาเนาะเดี๋ยวซองนี่พี่น้องเอ้ยเป็นตู้นี่เนาะ
พี่น้องมาได้มาถ่ายรูปนี่ พี่น้องมาได้มาดักถ่ายรูปนี่
<laughs> มาบ่ทันยาว
นี่พอเฮิมนี่
เบิ่งครับ
จังหวะไปหาหมอจะได้ลองมาถึงให้มันจมจับอยู่นมพี่ได้นางมือสร้างเป็นแนวนี้
มาเบิ่งนักห้องเพิ่นจักเล็กจักน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ
น้องลาไปไทยโมนั้นจับอยู่ที่หน้าท้องเรา
ม่วน
นายเอ้ยจับอยู่ในแง่ขาไว้หากินผู้หญิงเลย สอยพี่น้องพักสอย
คีย์บอร์ดเนาะ
ผักทับโค
คีย์บอร์ดครับ
มาสัง
นี่นะพี่น้อง
ไก่สักทีไปเต็มหีอานะอันนี้ก็มาสอยดังที่สอย
เอาเนาะพี่น้องเอ้ย เสียงอาจจะดังในเด้อพี่น้องเด้อเนาะ โดย เอาเนาะบ่เสียง ลาพี่ละน้องก็ได้บัดนี้เอาซัมนี่ก็ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่ากะมีหลายช่องอยู่เนาะ อ่าเสียงมันสิดังได้จักหน่อยเพราะว่าใส่ใส่ไม้ ใส่ในไม้แน่นะเนาะ เอาเนาะ
นายเอ้ยโซกันถึงน้องโซไม่ให้ดอกห่วงหัว
ลาพี่ละน้องก่อนพี่น้องเอ้ย เสียงดังเนาะ อ่าบ๊ายบายพี่น้องเอ้ย
มือนี่แม่งคนทั่วลงตารางเป็นมาสามอย่างนี้มัน